สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน พี่น้องหมุนกล้องไปเลยนะ ทำงานพี่น้องคือเก่าครับ คลิปสัก สิบถึงสิบห้านาทีครับ สี่โมงเช้ากว่าพี่น้องสี่ห้าโมงเช้าครับ โอ้ยพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้เดินทางไป หว่านปุ๋ยข้าวพี่น้องขาสอยหมด หญ้าตำคันแทนาพี่น้อง เป็นหญ้าหนามไหม นาของผู้เฒ่าบ่าวกวาง บ่ค่อยมีเดะหญ้าหนามมันเป็นส่วนใหญ่เป็นหญ้าคาธรรมดาอ่อนอ่อนนะ แต่ว่านาของ ของแม่เฒ่าพ่อเฒ่านี่แม่แม่เฒ่าอะ หญ้าหนามพี่น้องเอ้ยปักขาแล้วก็คือ ฝังเลยนะปานเหล็กในนะครับต้องค่อยๆปัดออกน้อยน้อยเป็นคือจั่งเสี้ยนแหมไอ้หนาม เป็นคันๆพร้อมบัดนี้พี่น้อง <laughs> ฟ้าวมาเด้อหัวหน้าเอ้ยมอไซค์ ฟ้าวมา มันบ่ได้เกิดเดะหมู่เจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คลิปบ่าวกวางกันนี่แหละครับเจ็บ คลิปสตรีมยาว สิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็อาจจะมีการถ่ายบริเวณบ้านๆรอบๆบ้านบ่าวกวางหลาย ครับให้แบบเพื่อนๆได้ชมเบิ่ง ประมาณนี้ครับสะสมเพื่อแบบเพื่อนๆเพิ่น ไปสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวกวางก็เอาไอดี แอดมินล่ะครับไปช่วยเบิ่งวิดีโอของเจ้าของ มันคนละ Gmail นะพี่น้อง คนละเครื่องคนละ Gmail ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอยู่เดะครับ บ่าวกวางขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิเป็นไลฟ์สดเป็นมื้อที่ ที่เท่าใดล่ะ น่าจะเป็นไลฟ์ที่สี่หรือไลฟ์ที่ห้าบ่าวกวางน่าจะเป็นไลฟ์ที่ห้า ก่อนนี้บ่าวกวางก็ไลฟ์ พักหนึ่งแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์ซุมื้อนะครับโดนโดนถึงจะเปิดบ้านเทื่อหนึ่ง ให้อิหยังลงแบบหลายหลายอย่างลงลงตัวหลายอย่างก่อนครับจั่งสิแบบไลฟ์ ไลฟ์ประจำ เพราะว่า ถ้าเกิดถึงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราต้องเร่ง เราก็ต้องเร่งเดะพี่น้อง บ่าวกวางเข้าใจระบบเดะ ถ้าช่วงเวลาไหนที่เรา เราเร่งคือเราต้องเร่งอะ บ่ซั้นมันสินานจบนะครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่าวกวางก็ยังบ่ได้เร่งดอก บ่าวกวางก็ค่อยค่อยแล่นไปก่อนนะครับ ค่อยสร้างตัวตนไปเรื่อยเรื่อยก่อนนะครับ สิขึ้นแหน่บ่ขึ้นแหน่ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ แต่ว่าช่วงใดจะขึ้นถี่ถี่ก็แสดงว่าเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่บ่าวกวางพอมีเวลานะครับ พอมีเวลาที่จะเร่ง อาจจะมื้อหนึ่งอาจจะไลฟ์ยาวยาวมื้อละ เต็มที่ก็บ่เกินสองชั่วโมงดอกครับพี่น้อง บ่าวกวาง อาจจะเป็นแบบว่าเป็นไลฟ์มื้อละชั่วโมงแต่ว่าเปิดหลายหลายรอบเอาประมาณนี้ จั่งสิบ่เมื่อย แบตเตอรี่ อั่น ของโทรศัพท์มือถือเรามันจั่ง จั่งสิบ่เสียหายนะครับ บางทีนี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา พื้นที่ตรงนั้นแบบบางท่านนี่คือสามารถไลฟ์ได้หมดมื้อเลย แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นต้องเป็นค่อนข้างจะเย็นนะครับ แทบที่ว่าแบบเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ไลฟ์สดนี่ไลฟ์ได้หมดมื้อเลยพี่น้อง มันบ่ร้อนดอกมือถือ เพราะมันมีตัวเครื่องอากาศนะครับผม ช่วยระบายความ ความร้อนให้นะ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ธรรมดาซื่อซื่อเนี่ย บ่ได้อยู่ในห้อง บ่ บ่ได้อยู่ในห้องแอร์หรือห้องหยังนี่ไลฟ์สดเต็มที่อะ มันไลฟ์ได้บ่โดนดอกพี่น้อง แบตเตอรี่ก็มันก็สิร้อน พอร้อนแล้วมันตัดจั่งซี้แหมครับ ระบบตัด โอ้ รถหลายพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแม่นบ่ครับ ที่ทางเมืองไทยเราเพิ่นช่วยเหลือผู้ยากไร้น่ะ คือช่วยอิหยังล่ะ เงิน เงินไอ้การช่วยเหลือของเมืองไทยเราอะพี่น้อง นี่วันจันทร์ จันทร์ที่สามสิบเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็เข้าเดือนตุลาเนาะครับผม ออกพรรษาแม่นเดือนหน้าบ่พี่น้อง เดือนตุลาเนาะออกพรรษา เศรษฐกิจเมืองไทยก็แม่นบ่ดีแรงพี่น้องช่วงนี้ ค้าขายก็ลำบากครับ บ่คือเก่า มีหยังปลิวเบิ่นอยู่หลังรถ ถุงพลาสติก โอ้ย บ่าวกวางลืมกินข้าวเช้าตั่วพี่น้อง กินกาแฟดำตั้งแต่เช้าเนาะ บ่หิวเนาะ ขากล้องก็แม่นดิ้นนะพี่น้อง แล่นลงทางลอดอุโมงค์ถนนเป็นคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะ มันมีไอ้ เอิ้นว่าจั่งใดครับ ไอ้ เป็นแบบแนวกันลื่นกันมื่นแหม ที่เขาเจ้าตีเส้นเป็นเส้นเส้นน้อยหลาย มันเลยสะเทือนครับ เวลาล้อเหยียบมันบัดปึ๊ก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  ล้อมันขยับปึ๊ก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 นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับเพื่อนทุกท่าน ตกหลุม เอ๊ะ รถเก๋งคันนี้เขาเจ้าคือขับกินเลน เขาเจ้าก็อยู่ให้ตรงเลนเจ้าของแหน่ เพื่อนร่วมทางเพิ่นสิได้ไปได้ เออ ตบเข้ามาด้านซ้าย จอดอยู่หม้องกลางเลนเลยพี่น้อง ถนนสองเลนเนาะ ไปจอดหม้องกลางเลน บัดนี้รถเพิ่นสิแซงก็แซงไปบ่ได้ โอ้ย แม่นคุณยายคุณตาขับบ่น้อ เบิ่งลักษณะนี่ช้าช้าเฉยๆจั่งซี้ อย่าตัดเข้ามาเด้อ เออ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเพื่อนๆ โอ้ รอสัญญาณไฟพี่น้อง ไฟ ไฟเขียวแล้ว โอ้ นั่นไฟเขียว เห็นเด็กน้อยขับรถแล้ว คิดเหลือโตนชาติพี่น้องเอ้ย สงสารเด็ก เพื่อน อายุก็สิบสี่สิบห้าปีเนาะ ประมาณ ม.สาม พี่น้อง ม.สาม เด็กน้อยอยู่ เด็กน้อยนักเรียนห้องเดียวกันกับลูกชายบ่าวกวางนะครับ มื้อนี้มั้งเขาเจ้าไปส่งสการ วันฌาปนกิจไปส่งน้องเพิ่น ไปส่งเพิ่น ไปส่งน้องเพิ่นน่ะเว้าง่าย เฮ็ดประกอบตามพิธีตามศาสนาของคนไทยเราอะเนาะครับ ขี่มอไซค์พี่น้องเกิดอุบัติเหตุเด็กน้อยสิบสี่สิบห้าปี รถยนต์เฉี่ยวพี่น้อง โอ้ย สองมื้อสามมื้อก็ยังเข้าสู่ยุควัยรุ่นนี่ล่ะ ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่เป็นตาให้ขับเด้อพี่น้องรถรา เว้าแล้วเหลือโตนชาติพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่สิอยู่จั่งใดบัดนี้ลูกก็ยังน้อยน้อยอยู่ ช่วยทำบุญกันไปหั้นละ บอกลูกชายเลยถ้าบ่จำเป็นห้ามขับ <coughs> ขับให้ขับนำบ้านบ่ให้ขับไปนั่นนะ เพราะว่ายังบ่เก่งหั้นนะ <coughs> ชั่วโมงบินยังบ่สูงเว้าง่ายซะพี่น้องประสบการณ์ยังบ่หลาย ถ้าประสบการณ์เยอะเยอะนี่เป็นตาปล่อยออกออกไปอยู่ ถ้าแบบคนใดที่แบบว่าเพิ่งหัดขับรถใหม่ใหม่นะครับบ่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอไซค์ก็ตาม ต้องขับเป็นอย่างเดียวไม่ได้ครับผม มันต้องมี เขาเอิ้นว่าจั่งใดครับผม ต้องค่อยค่อยไปอะ ต้องพิถีพิถันในการขับต้องมีความระมัดระวังสูง เป็นหยังมามันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ยาก สูญเสียหลายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ สิบสี่สิบห้าปี อนาคตยังอีกยาวไกลพี่น้องเนาะเว้าถึงเนาะ อือ เอิ้นว่า ซอยก็ซอยน้อยน้อยเดะ บ่าวกวางก็ยังงงคือกันว่าเป็นหยังซอยน้อยปานนั้นรถก็รถใหญ่คือสิแล่นไวถึงขนาดชนเฉี่ยวแล้วถึงขนาดสิเจ็บหนักถึงขนาดนั้น มันบ่แม่นถนนใหญ่เดะพี่น้องหม้องน้องเขาล้ม หม้องน้องรถเขาเฉี่ยว อยู่ใกล้ใกล้โรงเรียนพร้อมอีกต่างหาก ชีวิตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละครับรถราบอกลูกบอกหลานพี่น้องเอ้ย ขึ้นอยู่กับดวงพร้อมพี่น้องเนาะ ลางเทื่อ เขาเจ้าเขียนมาไว้เรียบร้อยเดะ เจ้าอายุส่ำนี้เด้อ วาสนาเจ้าได้ส่ำนี้ส่ำนี้เนาะ ความเชื่อนะพี่น้อง เรียกว่าต้องทำในแต่ละวันให้ดีที่สุด ตื่นมายามมื้อเช้าขึ้นมาจั่งว่าอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ละมื้อเนาะผมว่าเนาะ สิบสี่นาที สิบห้านาทีฮอดหม้องทำงานพอดีพี่น้อง ขอบคุณมากมากทุกทุกคน ขอบพระคุณหลายหลายเด้อครับที่เบิ่งคลิปนี้ของบ่าวกวางจนจบ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆพลังบวก ขอบพระคุณ เอ ไอ มากๆเลยนะครับที่นำส่งคลิปนี้ไปสู่หน้าบ้านหน้าฟีดของเพื่อนๆ มิตรสหายกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันของบ่าวกวางก็ขอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านคือเก่านะครับ สิ่งนี้ที่บ่าวกวางเว้าไปแล้วผิดพลาดประการใดก็บ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอให้โฮมพี่น้องภาพสิเป็นมืดๆหน่อยหนึ่งเด้อครับ สิบห้านาทีบ่าวกวางก็จะขออนุญาตหยุดทำการบันทึกวิดีโอยาว ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะพี่น้องปังๆเฮงกันทุกๆบ้านนะครับ